ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่แจมกินแจมเที่ยวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูวัดม่วง หรือวัดกลางคลองวัฒนารามค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเจ้าเสด็จ อำเภอเสนา จังหวัดอยุธยาค่ะ แม่แจมแปะพิกัดไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆคงเคยเห็นวัดม่วงแห่งนี้นะคะ เป็นกระแสโซเชียลดังใน ติ๊กต็อก มากเลยค่ะตอนนี้ เจ้าอาวาสวัดเป็นคนออกแบบเองหรือว่าทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ มีความงดงามตระการตามากค่ะ ประดับด้วยโมเสกนะคะ ที่มีความงดงามระยิบระยับค่ะ ค่ะเรามาถึงวัดแล้วนะคะ ทุกคนก็คงตื่นเต้นเหมือนแม่แจมใช่ไหมคะ เพราะว่าแม่แจมเคยเห็นแต่ในโซเชียลนะคะ วันนี้แม่แจมส่งเด็กๆทั้งสองคนไปเรียนหนังสือแล้วนะคะ แม่แจมก็ขับรถมาที่นี่นะคะ มาถึงประมาณแปดโมงครึ่งค่ะ ถ้ามาชมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ คนจะมาชมกันเยอะมากค่ะ จนต้องต่อคิวกันเข้าชมโบสถ์กันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ โบสถ์แห่งนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ สร้างมาแล้วถึงสิบปีนะคะ ตั้งแต่ปีห้าสี่ค่ะ ค่ะ เราขึ้นมาแล้วก็จะมาเจอนะคะ ทางเข้าก็เป็นขอเชิญร่วมทำบุญนะคะ โดยการนำโมเสกนะคะ ที่เราร่วมทำบุญนะคะ ไปติดผนังโบสถ์นะคะ ค่ะ ก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ร่วมทำบุญ ร่วมสร้างอุโบสถให้กับคนรุ่นหลังไว้ได้ดูค่ะ เดินเข้ามาภายในโบสถ์นะคะ ก็จะเห็นพื้นเป็นน้ำนะคะ มีปลาคราฟนะคะ มีใบบัวนะคะ มีหินนะคะ ที่นี่จะทำด้วย อีพ็อกซี่เรซิน นะคะ จะมีความเป็นสามมิติหรือ สามดี นะคะ พระประหลัดเอกลักษณ์อาภัสโรนะคะ เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ค่ะ ได้แนวคิดจากเพื่อนของท่านนะคะ เพราะเพื่อนของท่านแนะนำมาว่า ถ้าเท เรซินนะคะ ก็จะเป็นภาพ สาม ดี นะคะ เจ้าอาวาสท่านก็เลยบอกว่า สาม ดี ก็ดีสิ หลวงพ่อเลยเทพื้นแบบสามมิติขึ้นมาค่ะ งดงามไหมคะเพื่อนๆ ดูสิแม่แจมเข้ามาแล้วแม่แจมรู้สึกขนลุกมากค่ะ ขนลุก มีความทึ่ง ตะลึงในผลงานของเจ้าอาวาสวัดนะคะ ท่านเป็นคนที่มีความคิดดี ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มากค่ะ
ต้นศรีมหาโพธิ์กับหลวงพ่อโต อธิษฐานขอก็ขอหน้าที่การงานครอบครัวแล้วก็
สำหรับสายมูที่มาที่นี่นะคะก็ขอแนะนำนะคะ
ปกปักรักษาว่า
ให้มา ลอดต้นโพนะคะ สามรอบด้วยกันนะคะ ขอเรื่อง การงานนะคะ ความรักนะคะ เรื่องเงินทอง เรื่องสุขภาพค่ะ ค่ะ ดูสิคะ สวยมากค่ะ ใช้โมเสกนะคะ ในการติดผนังนะคะ มีความงดงามมากค่ะ ส่วนเรื่องสีของที่นี่นะคะ หลวงพ่อก็ ไม่รู้ว่าจะ เลือกสีอะไรก็ เลยเลือกเป็นสีม่วงค่ะ นี่ค่ะก็คือต้นโพนะคะ ต้นโพ เราก็เข้ามาเดินลอดนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ที่นี่จะประดับประดาด้วยแสงไฟด้วยนะคะ สำหรับใครที่ อยากมาที่นี่นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเป็นวัดแห่งหนึ่งที่สวยมากค่ะ เดินทางไม่ไกลนะคะ สำหรับใครที่มีจิตอาสาที่จะมาช่วยหลวงพ่อก็มาช่วยได้นะคะ มาช่วยระบายสี มาช่วยยกช่วยติด สามารถมาช่วยได้ค่ะ เพราะแนวคิดของเจ้าอาวาสวัดที่นี่นะคะ ก็คือให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะคะ ร่วมกันทำโบสถ์นะคะ สำหรับ ที่นี่ก็เปิดให้ชมทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นค่ะ สามารถมาดูด้วยตาตัวเองนะคะ มีความงดงามมากค่ะ นี่ค่ะ พระท่านก็เป็นคนทำเองนะคะ ออกแบบเอง พระท่านก็ไม่ได้มีความชำนาญเรื่องการสร้างหรอกนะคะ ด้วยที่ว่าท่านอาศัยครูพักรักจำมานะคะ เพื่อที่จะมาบูรณะโบสถ์แห่งนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมที่น่ายินดีของชาวเสนาจังหวัดอยุธยามากเลยนะคะ ที่มีเจ้าอาวาสวัดที่มีความสามารถ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็ความอุทิศตนถวาย กับ วัดแห่งนี้ค่ะ ก็ขอเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ หากมีกำลังศรัทธานะคะ ให้มาทำบุญกับวัดแห่งนี้ค่ะ เพราะโบสถ์แห่งนี้นะคะ ก็ต้องใช้ทั้งเวลาแล้วก็ทรัพย์นะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ
เมื่อวานก็ต่อคิว
ค่ะ นี่ค่ะ ด้านโครงสร้างอาคารด้านนอกนะคะ ก็ยังไม่ค่อยเสร็จนะคะ ก็ยังต้องทำไปเรื่อยๆค่ะ
วัดองค์ใหญ่ๆ
รอบๆของวัดนะคะ ที่นี่ก็มีที่ให้กราบไหว้บูชามากมายนะคะ วัดแห่งนี้ก็เป็นวัดเก่านะคะ วัดในจังหวัดอยุธยานะคะ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากมายนะคะ แต่วัดกลางคลองวัฒนารามนะคะ เป็นวัดที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงนะคะ จึงไม่ค่อยมีคนรู้จักมากเท่าไหร่ค่ะ ก็ยากลำบากนะคะที่จะมีญาติโยมเข้ามาทำบุญค่ะ โบสถ์แห่งนี้ก็เลยมีความล่าช้าที่จะแล้วเสร็จค่ะ บรรยากาศรอบวัดนะคะ ที่นี่จะปลูกบัวเยอะมากค่ะ เป็นสายพันธุ์บัวที่มีความสวยงามมาก มีความเป็นธรรมชาตินะคะ เดินผ่านไปผ่านมาก็ได้ชมดอกบัวนะคะ สวยมากค่ะ ดูสิคะผ่านมาสิบปีแล้วโบสถ์นี้ถึงแม้จะยังสร้างไม่เสร็จเหมือนวัดอื่นๆนะคะ เพราะว่าวัดที่นี่นะคะ เป็นวัดเล็กๆค่ะ ไม่ค่อยมีคนรู้จัก ไม่ใช่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วยนะคะ ซึ่งอาศัยความศรัทธาจากญาติโยมที่ช่วยกันทำบุญนะคะ พอมีเงินนะคะก็มาช่วยกันสร้างโบสถ์แห่งนี้ค่ะแม่แจมก็ขอฝากแลนด์มาร์คใหม่ของอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยานะคะ ก็คือวัดกลางคลองสระบัวนะคะ หรือเรียกว่าวัดม่วงนะคะ ที่มีความสวยงามนะคะ โดยความคิดของเจ้าอาวาสวัดออกแบบที่ไม่เหมือนใครนะคะ สร้างจากจิตอาสาจิตศรัทธาจากญาติโยมนะคะ แม่แจมก็เชิญชวนทุกคนให้เข้ามาดูมาเที่ยวมาทำบุญมาเป็นจิตอาสานะคะ สำหรับวันนี้แม่แจมก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ